ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลบ้านนา ถือได้ว่าเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ ด้านการบริหารจัดการดินปุ๋ยของชุมชน โดยมีการจัดการดินและการใช้ปุ๋ยเคมีอย่างถูกต้อง ร่วมกับการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ เพื่อให้สามารถเพิ่มผลผลิต และลดต้นทุนการใช้ปุ๋ยเคมี โดยศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลบ้านนา ตั้งอยู่ที่อาคารอเนกประสงค์ หมู่ที่หนึ่ง ตำบลบ้านนา อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลบ้านนา จัดตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีวัตถุประสงค์ในการจัดตั้ง เพื่อใช้เป็นศูนย์กลางในการติดต่อประสานงาน การฝึกอบรมถ่ายทอดความรู้ ให้บริการสมาชิกและชุมชน ในการตรวจวิเคราะห์ดิน ให้คำแนะนำการจัดการดินปุ๋ยเบื้องต้น และรวบรวมความต้องการการใช้แม่ปุ๋ย ปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยชีวภาพ เป็นต้น ปัจจุบันศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลบ้านนา มีสมาชิกทั้งหมด ยี่สิบสี่ ราย โดยการคัดเลือกสมาชิกจากเกษตรกรที่มีการปลูกพืชในพื้นที่ตำบลบ้านนา และมีความสนใจเกี่ยวกับการเพิ่มผลผลิต และลดต้นทุนในการผลิต โดยใช้หลักการด้านการจัดการดินปุ๋ยชุมชน มาเป็นแนวทางในการดำเนินงาน บทบาทหน้าที่ของศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลบ้านนา เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ ด้านการจัดการดินปุ๋ยชุมชนของอำเภอกบินทร์บุรี ดำเนินการวิเคราะห์ดินให้แก่สมาชิกกลุ่ม เพื่อสามารถเลือกใช้ปุ๋ยให้ถูกต้องกับคุณภาพดินและชนิดพืช เป็นต้นแบบให้แก่ศูนย์เครือข่ายด้านการจัดการดินปุ๋ยชุมชน เป็นเวทีที่แสดงความคิดเห็นและการพูดคุย เพื่อให้ทราบถึงปัญหาของเกษตรกรในพื้นที่ เพื่อระดมความคิดเห็นและหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาร่วมกับคนในชุมชน แนวทางและเป้าหมายการพัฒนาของศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลบ้านนา ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนนี้จัดตั้งขึ้นเพื่อส่งเสริมและพัฒนาให้สมาชิกภายในกลุ่ม และเกษตรกรในพื้นที่สามารถพึ่งพาตนเองได้ ตลอดจนสามารถถ่ายทอดความรู้ และสร้างศูนย์เครือข่ายในพื้นที่อำเภอกบินทร์บุรี เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาด้านการเกษตร เพื่อให้เกษตรกรสามารถพึ่งพาตนเอง และพัฒนาอาชีพเกษตรกรสู่ความยั่งยืนต่อไปในอนาคต